เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะโอเคครับก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนวันตินทุกคนเลยนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับ Diw tv นะครับผมโอ้โหห่างหายกับ map นี้เนี่ยไปค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับทุกคนนะหรือว่าเจ้า map Two piece นะครับทุกคนนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงใน Two piece นะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีอุปสรรคอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลยก็จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์คลิปนี้พี่ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับกดไลค์ถึงหนึ่งร้อยด้วยนะแล้วเราก็รีบไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปมากันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะก็คือ map นี้นะครับมันไม่มีที่อ่ารับ quest นะทุกคนก็คือว่าเราตีมอนแล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี ในตัวมอนให้เลยนะครับเออเออจมน้ำอ่าตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น safe zone นะครับอันนี้นะครับผมก็จะมีให้สุ่มนะโดยใช้เงินเป็น ruby ในการสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็มีดาบมาต่างๆนานานะครับประมาณนี้อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ Regen Food โอ้ my god คือหมายถึงว่าถ้าเหยียบตรงนี้แล้วมันจะ warp ไปเลยงั้นหรือโอ้หรือว่าแอดมินนั้นทำ map ใหม่อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราลองเหยียบซิเว้ย warp <laughs> เราอยู่ใน map ไหนเนี่ยไม่เอาไม่เอากลับไป Two piece ไม่โอเคก่อนที่ผมเนี่ยจะกลับเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนผมขอหนึ่งอย่างเลยนะครับผมไอ้เจ้า Green Sword หรือดาบโยรุเนี่ยขอสักหน่อยแล้วกันนะจัดไป buy ไปเลยนะครับเออซื้อไปเลยนี่เรียบร้อยเราก็เข้ากันไปในเกมเลยดีกว่านะครับไป let's go โอเคครับทุกคนก็เข้ามากันแล้วนะครับเราก็ได้ดาบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผมโฉมหน้าโฉมตาถ้าใครเคยเล่น Two piece เนี่ยก็จะจำได้ขึ้นใจเลยนี่ skill อ้าว skill อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วนะครับเออก็น่าจะจำกันได้นะครับโอเคทุกคนเราก็เริ่มฟาร์มตรงนี้ไปเลยนะครับอ่านี่ครับผมดาบนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะ ทำไมมันโกงจังวะสับไปเลยนะครับผมไม่ได้เล่นแบบนี้นานมากนะผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรมันดีไม่ดีนะลืมไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ตีไปก็มาดิครับก็มาดิครับเออเออเอาดิไอปิปโปนูบไอปิปโปนูบมาจัดการเออเอ๊มันก็มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะทำไมรู้สึกว่าผมกากากวะ <laughs> โอเคครับเลเวลห้าแต่เลือดเหลืออ่ามัน bug หรือเปล่าเนี่ยอ๋อต้องอัพ stat หรือเปล่านะครับเรามีห้า stat นะเรายัดซอสไปเลยนะครับโอเคเอออ๋อลืมกดโอเคนี่เป็นห้าเอ้าอะไรวะเนี่ยวอดหนึ่งโอเคแล้วก็ตึ๊บปึ๊บอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองข้างหน้าเรานะครับทุกคนเป็นบอสนะมีคนปา skill ดาบมาแต่ว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็แบบว่าผมโหดเกินโอ้ ยอันนี้บอสตีหรือว่ากูโดน skill ดาบวะเนี่ยคือไอ้เจ้าเกม Two piece นี้นะครับทุกคนส่วนมากเนี่ยเขาจะเน้นบอสกันนะครับเขาจะไม่ค่อยเน้นแบบว่าไอ้พวก creep ตัวเล็กๆสักเท่าไหร่นะครับผมเกมนี้เขาจะเน้นบอสซะส่วนมากนะครับถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้ดีเลยนะครับสำหรับ map นี้เนาะโอเคเราก็รอเจ้าบอสเกิดนะครับหวังว่าจะไม่นานขนาดนั้นนะเออเอาบอสมันตายแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยทำไมผมตายวะเฮ้ยฮะไอ้เจ้าบอสเกิดแล้วงั้นหรือขอดาบสับหน่อยละกันนะมานี่ไอ้บอส อือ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  skill นี้นี่เอา skill ดีเออเรียบร้อยเราต้องฟาร์มตรงนี้ถึงเวลอะไรเอ่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าต้องฟาร์มถึงเวลอะไรถึงจะสามารถไปเกาะอื่นได้เนาะเฮ้ยไอ้เจ้านี่ก็มีดาบงั้นหรือแต่ดาบมันค่อนข้างจะต่างจากเราเราลองตีมันดีกว่าเฮ้ยทุกคนเข้าครับเข้าเอาดิอืออืออือตายคู่ไปดิทุกคนเราได้ค่าหัวมาค่อนข้างได้เยอะมากเลยนะครับตอนนี้เห็นไหมผมบวกมานะครับโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านโอ้เราเข้ามาเราก็เกือบจะได้เป็นราชาโจรสลัดแล้วงั้นหรือโอ้ my god ค่าหัวระดับนี้นี่ เยอะกว่าลูฟี่อีกมั้งเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันนะครับเราก็มาฟาร์มกันต่อตรงนี้เลยตีเอ้ยโอเคแต่รู้สึกว่าเลือดเราเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะขออนุญาตอัพเลือดหน่อยละกันนะครับ defense ยัดไปโอเคเฟี้ยวฟ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยัดก่อนอืม up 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 โอเคมีเลือดพันสี่ละนั่นนั่นโอ้อ่าเจ้าโจรสลัดมานี่ซะข้าขอสับเจ้าหน่อยอย่าเพิ่งเข้า safe zone อย่าเพิ่งเข้า safe zone เออทุกคนก็เข้า safe zone ไปแล้วโอ้ยอดเลยเฮ้ยข้างหน้านะครับทุกคนมีเรือมานี่สิมานี่สิเจ้ามานี่ มานี่ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยนี่แน่ตายไหมตายไหมเอ้าโดนไหมเนาะ เอออะ อะตายเรียบร้อยฮ่าค่าหัวก็เพิ่มมาอีกเท่าตัวแล้วนะนะโอเคเราไม่ยุ่งดีกว่านะโอเคทุกคนเราฟาร์มของเราต่อดีกว่านะครับเราจะไม่ยุ่งเออเออเออไอ้บอยโง่ไอ้บอยโง่ตายซะเรียบร้อยขอฟาร์มเลเวลสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเฮ้ยไอ้นี่มันเจ้าผลตัวเงินตัวทองนี่นะเฮ้ยมันนี่สิมาข้าจะไล่ล่าเจ้าเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งนะครับโอ้ได้ค่าหัวมาอีกแล้ว ไอ้เจ้าตัวเฮียเสร็จข้ามันรู้สึกว่าเวลาข้ามีดาบนี้แล้วข้ารู้สึกก๊อตมากเหมือนกับข้าได้เป็นตาเหี่ยวอยู่เลยเอ้ยอันนี้เอ้ย ไม่ ไม่นะอย่านะเออไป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 อย่ามาทำข้านะข้าจะไม่ยุ่งกับเจ้าทิปข้าพูดข้าล้อเล่นอย่าเออเรื่องมันเยอะไม่เอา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 ขอโทษข้าขอโทษข้าขอโทษข้าไม่เล่นไม่เอาไม่เอาข้าถอยแล้วข้าถอยทับก่อนขออนุญาตฟาร์มต่อก่อนนะครับทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้ไปแหย่คนโหดเกือบแล้วเราเกือบตายแล้วอือตีไปอือเอาข้ามันเรียบร้อยตอนนี้ผมก็เลเวลสามสิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะนะผมนั้นจะสามารถออกเรือได้ยังทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะมุ่งหน้าไปที่เสกเรือแต่ผมเจอคนใช้ skill ผลแมกมาผมรีบโดดหลบก่อนเออโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโอ้ยโดนไม่ขึ้นทุกคนครับผมแงงแงกอะโดดก่อนแป๊บนึงนะเอ้ยมันคือผลอะไรกันนะผลแมกมาหรือผลโมจินะโอ้แม่ก็เขาเขากิ้งไปเป็นลูกบอลเลยนะนะลูกขนุนปะนะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเสกเรือก่อนละกันนี่เอ้ยอย่ามาชนอย่ามาชนออกไปเอ้ยทุกคนมาชนผมชนอย่างนี้เราก็ต้องเล่นเราก็ต้องเล่นมาชนเรามาชนเรานี่ตายไปซะไอ้เจ้างั่ง ทุกคนเรือขับเองไม่เอ้ยโดดขึ้นก่อนโอเคครับได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองมุ่งหน้าไปที่เกาะต่อไปก่อนแล้วกันนะว่าแต่เกาะต่อไปเกาะไหนวะเนี่ยดูเหมือนว่าเกาะข้างหน้านั่นจะเป็นเกาะทรายนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าเกาะทรายเนี่ยมันเป็นของเลเวลอะไรถ้าเลเวลเราไหวเราก็จะกัดทุยเราจะจัดการคนที่เกาะทรายเลยละกันฮ่าฮ่าไปนั่งเรือแต่ทำไมเรือนี่มันช่างกากซะเหลือเกินมีเรือที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย map นี้ทุกคนครับผมมีอะไรจะบอกพอผมมาถึงเนี่ยผมก็ปล่อยเรือทิ้งไปเลยแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับมันก็คือการที่ผมนั้นไม่สามารถขึ้นตรงเกาะนี้ได้แต่ผมขออนุญาตหาที่ขึ้นเกาะก่อนนะตรงนี้ได้ไหมไม่ได้งั้นหรือโอ้ผมต้องไปขึ้นตรงไหนกันเนี่ยตรงนู้นตรงนู้นมีท่าเรือทุกคนเดี๋ยวเราลองไปขึ้นดูนะครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าถ้าขึ้นไม่ได้นี่ก็เรียบร้อยสวย <laughs> อะไรวะมาถึงก็ไม่มีที่ขึ้น โอ้ไม่ก็ช่วยเราด้วยโอเคเราเสกเรือครับได้ไหมได้ไหมโอ้ความฉลาดของเรามันเป็นเลิศโอเคครับเรียบร้อยขึ้นมาได้แล้วแต่เกาะซ้ายมันเป็นของเกาะเวลห้าสิบผมจะไหวหรือเปล่าโอ้ยได้อยู่นะครับทุกคนจะว่าไปมันก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ยผมก็ต้องฟาร์มเอาเลเวลก่อนนะโอเคจัดการนี่ skill ดาบไปพายุโอ้โห พายุอย่างโกงนี่พายุอย่างโกงพอผมเล่นมาได้สักแป๊บเนี่ยครับทุกคนผมนะครับก็ใช้เส้นสายอันยิ่งใหญ่ของราชาโจรสลัดคนเก่าด้วยการที่ให้เจ้าแอดมินนั่นเสกของให้ผมแต่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับรอเขาเสกมาแป๊บหนึ่งจะเป็นอะไรเราลุ้นกัน โอ้พอเขาเอาดาบออกมานั่นโอ้ไม่ที่กอดดาบเมื่อกี้มันเท่มากเลยอยากได้อยากได้ตรงนั้น <laughs> อยากได้ดาบนั้นจัง เราจะได้ดาบไหนโอ้โอ้ทุกคนเราได้ดาบนี้โอ้ my god โอ้ทุกคนครับมันคือดาบของราชาโจรสลัดหรือเปล่านะแล้วก็ได้สมุดฮาคิอีกหนึ่งเล่มโอ้ขอบคุณมากนะครับโอ้ตอนนี้เราก็สามารถกระโดดได้แล้วต้องขอขอบคุณนะครับราชาโจรสลัดอ้าวเขาออกไปแล้วเหรอไม่ทำไมออกไปไวเกินโอเคเดี๋ยวเรามาดู damage ดาบนี้ดีกว่านะปรึบโอ้ my god damage เท่าไหร่กันนี้ ฟันโอ้โอ้โอ้แรงรู้สึกว่ามันแรงถึงจะไม่บอก damage ก็เถอะ นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวเราลองฟันดูมาบ one shot one kill เดี๋ยวผมขอลองไปเจอบอสโหดก่อนแล้วกันนะบอสโหดๆมันจะอยู่เกาะนั้นไงทุกคนครับไอ้เจ้าบอสไฟทุกคนจำได้ไหมผมจะไม่นั่งเรือผมจะ dash อย่างนี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนู่นผมขอมุ่งหน้าที่เกาะนั่นก่อนแล้วกันจำไว้นะใครที่มันฆ่าข้าตอนนี้ฆ่ากากเดี๋ยวจะเจอกัน <laughs> ฮ่าบอกเลยว่าเจอกันแน่โอ้ skill dash ตรงน้ำของผมนี่มันอะไรกันทำไมมันช่างเทพอย่างนี้ขาไม่แตะพื้นแต่ตัวก็ลอยขึ้นมาได้โอ้ my god โคตรเท่ทุกคนดูสิครับการ dash บนน้ำดูตึ๊บคือแบบกระจูกระแทกน้ำแล้วก็คือเด้งขึ้นมาเลยคือจูมันต้องแข็งแรงขนาดไหนวะเนี่ยโอเคครับทุกคนเราก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะมาโดดปุ๊บปึ๊บขึ้นโอ้ยหัวติดขึ้นโอเคขึ้นมาแล้วเราค่อยๆไต่ขึ้นไปด้านบนนะครับโอเคดึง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 ขึ้นมาโอเคครับผม มาเดี๋ยวเราไปตรงนู้นจะถึงไหมรุ้นกันอย่าอย่าถึงไหมถึงถึงโอเคครับเฟี้ยวเฟี้ยวถึงแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลอง skill ดาบไว้ซ้อนเลยละกัน skill บึ้ม ปึ๊บโอ้ my god ทุกคนครับมันตายอย่างง่ายได้เลย <laughs> ผมบอกได้ว่ามันชิลมากแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเซิร์ฟเนี่ยจะ ping หรือเปล่าไม่ ping แล้วทำไมเลเวลมัน bug จัง <laughs> ไม่เลเวลมันช่าง bug ขนาดนี้มันขึ้นทีละหนึ่งเวลหรือว่าแอดมินเขาปรับใหม่นี่ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าบอสนี่มันให้เลเวลกับเราน้อยจังอันนี้มันเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมต้องไปฆ่าตรงไหนโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นี่อีกรอบนึงโดนไหม เรียบร้อยแต่ว่าเวลไม่ขึ้นคืออะไรวะงง <laughs> ผมต้องไปตีบอสตรงไหนกันหน้าเลเวลผมจะขึ้นรัวหรือว่าบอสเบคอนทุกคนเจ้าบอสเบคอนหรือเปล่าที่จะทำให้เราเลเวลขึ้นรัวโอ้ไปไกลเดี๋ยวผมขออนุญาตตายแล้วเกิดใหม่แล้วกันนะ <laughs> จะได้ไปไวๆนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยเดินทางกันแบบว่าตูดเปื่อยเลยทีเดียวเพราะไม่มีผลแสงไงโอ้นี่นะเหรอเจ้าบอสเบคอนที่โหดที่สุดใน map นี้และ damage แรงที่สุดไหนค่ะขอวัดหน่อยสิว่าเจ้าจะโหดอย่างที่เขาพูดกันไหมเลเวลของมันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย จัดการดาบปรึบเรียบร้อยโอ้เจ้านี่ก็ไม่ได้เก่งนะไอ้เจ้าเบคอนหน้าโง่ <laughs> มันโดนผมแป๊บเดียวนั่นแหละครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมฆ่าตรงนี้เนี่ยสบายปั๊มเลเวลรัวๆเลยโอเคขอจัดการมันก่อนทุกคนดูหลอด อี เอ็กซ์ พี ผมสิครับคือหลอด อี เอ็กซ์ พี ผมตอนนี้คือพุ่งติดเลยโอ้ my god ทำไมมันถึงแบบว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขนาดนี้ผมรู้สึกว่าผมเก่งมากผมเลยจึงวิ่งเข้าไปหนึ่งหนึ่งกับไอ้เจ้าเบคอนแล้วก็ตีมันเอื้อคือสรุปคือตายคู่ damage มันแรงมากๆไอ้เจ้าบอสตัวนี้ผมไม่สู้แล้วครับขอโทษทีนะเบคอนแต่เราก็ได้เลเวลเยอะพอตัวนะนะผมอยากจะรู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยบอสตัวไหนที่มันให้ อี เอ็กซ์ พี ผมเยอะที่สุดผมขออนุญาตวิ่งหาก่อนแล้วกันนะครับเออโอเคผมนะครับตอนนี้คือมีเป้าหมายที่จะขึ้นไปเกาะท้องฟ้าผมก็ต้องไปที่เกาะเล็กตรงนั้นเพื่อที่จะ warp ขึ้นไปด้านบนขออนุญาตไปแป๊บค่ะระหว่างไปเลเวลผมก็เด้งรัวๆผมรู้สึก happy กับเลเวลผมมากเลยโอเคโดดขึ้นมาขออนุญาต warp ไปข้างบนหน่อยครับอ๋อขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็เป็นของเลเวล หนึ่งพัน โอ้ยโดนหลบเฮ้ยเฮ้ยกูดีนะหลบทันอุ้ยที่มันบอส god นี่นะเออ อะไรกันเนี่ยผมนั้นไม่ยอมแพ้ผมนั่นก็ได้มุ่งหน้ากลับไปที่เกาะเดิมเดี๋ยวก่อนนะรอก่อนนะไอ้เจ้าเกาะเล็กเมื่อกี้ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ของผมนะครับทุกคนก็ได้หมดลงไปที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้แล้วผมนั้นต้องรีบขึ้นไปด้านบนเพื่อเจ้า อี เอ็กซ์ พี กับไอ้เจ้าบอสก็โดดขึ้นมาไปว้าไปรึบ let's go เออขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับทุกคนอ่าแล้วมัน warp กลับมาด้านล่างโอเคโอเคขึ้นมาด้านบนปุ๊บเอ้ยเอ้ยมันกวนประสาทหรือเปล่านี่โอเคครับเราต้องรีบออกนะครับโอเคแล้วก็มุ่งหน้าไปที่เกาะนู้นอย่างเร็วไวเลยเอ้ยเด้ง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 โอ้ยยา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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยเอ้ยเอ้ยบอสมาไหมอีปึ๊บเอ้าทำไมมากลับมานี่โอ้ my god อะไรกันนะ เอ้าเอ้างงไปหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้โอเคครับบอสก็ก็ได้ตายลงไปแล้วนะนี่ครับมาดูศพมันสิเฮ้ยแต่มัน skill ใส่เราได้เออโอเคถึงเราจะเทพแค่ไหนนะครับแต่เราไม่ได้อัพ stat เลยแต่ก็ถือว่าตอนนี้นะครับเราก็โหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่องั้นเราไปดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาที่เกาะนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปวัดพลังไก่พวกนี้กันนะโอเคมานี่อีเบ้งโอ้ไม่โดนครับผมออกมาสินี่ออกมาออกมาไอ้พวกงั่งออกมาซะออกมาให้ฆ่าฆ่าซะดีๆอื้อ โอ้ทุกคนมันไม่ตายเฮ้ยผลเหรอผลวิสาจนี่ skill ไม่โดนฟันฟัน oh my god ทำไมทุกคนออกมาสิผมอยากวัดว่ะเฮ้ยออกมาออกมา ออกมา ขอสักทีหนึ่ง โอ้ยไอ้นั่นมันมีดาบ stop oh my god ดาบ stop คนครับผมจะสามารถสุ่มผลได้หรือเปล่านะอันนี้เท่าไหร่ อืมสุ่มผล oh my god มันใช้ ruby หนึ่งพันซึ่งมันฟาร์มยากมาก ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยที่มันได้ ruby เยอะๆอ๋อ เสียดายเฮ้ยผลฟรึบ โอ้ยผลไม่ได้ไอ้เจ้าบ้าเอามานี่เอามานี่ อ่าได้อ่าได้เนื่องจากมันแย่งผลผมนะครับผมจะไล่หัวมันทันทีเกิดมาเจ้าต้องตายเฮ้ยบังอาจแย่งผลข้าหรือ ใช่ตัวนี้ไม่ว่าไม่รู้แต่เราเอาไว้ก่อนเออแกกินแล้วแกต้องตายแล้วก็บันนี่ใช่ไหม นี่แกใช่ไหมเออไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามันนี่นี่ไม่ตายเออตายซะ <laughs> ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือข้า ใครบังอาจทำให้ข้าไม่พอใจพวกเจ้าตายแน่แต่ว่าเวลาวันนี้มันก็หมดลงแล้วสำหรับเวลาของก็อดดิวนะเอ้ยก็อดปีโป้นูบนะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์แชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมเนี่ยไปเล่น map ไหนนะครับคนไทย map ไหนหรือว่า map วันพีช map ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้นะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไอปีโป้นูบขอลาไปก่อนนะเจอกัน bye.